ครับก็ขอกราบสวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้มาพบกันในช่องวัด Audio Sound Channel นะครับหรือกับผมในนามช่างวัฒน์นั่นเองนะครับ ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับทางจังหวัด กระบี่นะครับได้สั่งทำชุดนี้นะครับเป็นชุดในแนวนอนนะครับลูกค้าต้องการเอาไปวางในแคปก็ได้นะครับ ครับระบบชุดนี้ก็สามารถต่อทั้งไฟบ้านนะครับแล้วก็ไฟ 12 ได้ง่ายๆนะครับในชุดนี้นะครับ ครับผมในชุดนี้นะครับลูกค้าก็มี power นะครับแล้วก็มีดอกซับมา1ดอกนะครับส่วนอุปกรณ์ต่างๆก็เป็นของทางร้านนะครับ แต่เผอิญชุดนี้นะครับลูก power นะครับของลูกค้านะครับมีปัญหานะครับก็เป็นอาจจะไม่ได้ใช้งานมานานหลายปีนะครับ ก็ มันจะมีเสียงแหบๆครับลูกค้าก็เลยได้สั่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ครับผม ในชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดมินินะครับในแนวนอนนะครับก็เหมือนกับชุดสีดำกับชุดงานดิบที่ผมทำไปรอบก่อนนะครับ ครับแต่งานตัวนี้จะเป็นงานสีฟ้าอ่อนตัดด้วยดำนะครับ ครับจะเป็นชุด10นิ้ว1ดอกนะครับแล้วก็6นิ้ว1คู่แล้วก็แหลม1คู่นะครับ ระบบ pre control ก็จะเป็น pre 7 band นะครับ แยก sub อิสระ1ตัวนะครับแล้วก็เครื่องเล่นบลูทูธระยะไม่เกิน20เมตรนะครับ1เครื่องนะครับแล้วก็วัดโวลต์นะครับตัวใหญ่นะครับแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ครับผมพัดลมก็จะเป็นพัดลม5นิ้วนะครับ ตามที่ผมเคยทำมานะครับก็เป็นพัดลม5นิ้วนะครับเน้นให้ลูกค้าใช้งานได้สะดวกสบายนะครับใน บรรยากาศตอน กลางวันนะครับเพราะว่าจะมีอากาศร้อนนะครับผมก็เลยทำพัดลมให้นะครับ ตัวนี้ปกติก็จะลงไปได้นะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้เก็บลงเพราะว่าผมต้องรื้อนะครับก็คือรื้อรีวิวนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับที่ผมทำให้ลูกค้านะครับ บวกลบนะครับง่ายๆนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องปล่องลมนะครับ ดูดจาก ตัวนี้นะครับปล่อยออกมาด้านนี้นะครับเย็นๆเลยนะครับชุดนี้ ครับผม ก็ power amp นะครับ ผมเลือกใช้นะครับก็เป็น ตัวนี้นะครับที่ลูกค้าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้นะครับเพราะว่าของลูกค้าเป็นตัวนี้นะครับ แต่มันมีปัญหานะครับก็คือเสียงมันไม่เพราะนะครับก็คือไม่อาจจะไม่ได้ใช้งานมานานนะครับ IC พวก R พวกนี้อาจจะเสื่อมได้นะครับ ครับก็ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับสมบูรณ์นะครับเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ครับ switching ก็เป็นรุ่นนี้นะครับเล่นกับชุดนี้นะครับ ก็เน้นงบประหยัดนะครับแต่คุณภาพที่เราใช้งานก็เต็มร้อยได้เหมือนเดิมนะครับ ครับสมบูรณ์นะครับชุดนี้เดี๋ยวเรามาเทสเสียงฟังด้วยกันนะครับผมชุดนี้ ก็ถือว่า เป็นชุดที่กำลังฮิตฮอตกันนะครับในงบตัวนี้นะครับเพราะว่าลงทุนไม่มากนะครับแต่ได้คุณภาพเสียงนะครับ ที่เพราะนะครับฟังในวงเล่าหรือสังสรรค์กันได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนได้ชิวๆนะครับชุดนี้ครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาเทสเสียงฟังด้วยกันนะครับส่วนระบบตัวนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะปิดไว้คร่าวๆนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กลองครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาเทสเสียงส่งงานลูกค้านะครับมาฟังเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับก็ขอฝากติดตามผลงานนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับกดติดตามนะครับในช่องวัด Audio Sound Channel ด้วยนะครับผม ครับผมมาฟังกันเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาเทสเสียงฟังเลยกันนะครับผม
เดี๋ยวจะให้เด้อไอเด้อไม่ห่าง กอดครั้งสุดท้ายของพี่ชายกอดน้องเบาๆได้สุดท้ายน้องได้กอดได้สั่งกะพอใจเฮา บุญบ่สมเจ้า เอาสำนีก็พอ กอดเพื่ออำลาก่อนวันวิวาห์เขาสิพาเจ้าเข้าหอ แม่น้องยินดีลูกเคยเศรษฐีถึงรวยถึงหล่อขอกอดเคลียคอก่อนสิเป็นของ ผู้อื่น คืนนี้ขอเป็นของพี่เมื่ออื่นนี้เขาสิได้นั่งน้องหอมนอนก่อนอำลำก่อนสิห่างกันไกลไปเป็นของเขาผู้ทุกข์ใจคืออาย เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางๆเขาคงสิจูบเมื่อคืน นอนเตียงรวมหอเขาคงเชยชมหวานชื่นคิดแล้วกล้ำกลืนคิดนำเนื้อนวลจูน
ครับผมก็
เสียใจแห่ง
เทสส่งงานนะครับสมบูรณ์นะครับชุดนี้นะครับ
อาย ก่อนเอาเคยบายมือสิเอา
ถ้าใครสนใจก็ทักเฟซหรือไลน์นะครับหรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับก่อนทำก็คุยกันก่อนนะครับเข้าใจกันแล้วค่อยๆทำนะครับผม
ได้แต่เสียดายรู้ตนอายแห่งคิดแห่งสูน แต่ก็ขอบคุณตอนไปให้เป็นรางวัล
ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
สุขสันต์เสด็จนวลน้องไปขอเงินสูงหลังใหญ่